สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกเป็ดไข่ครับ อนุบาลไว้รอท่านแล้ว <coughs> ใหม่ๆ ขนแห้งแล้ว เลี้ยงบนตะแกรงครับ ข้างล่างจะเป็นร่อง บ่อปลา แบบนี้ก็ดีมากเลย แบบนี้สุขาภิบาลดีมาก ยกพื้น ด้านล่างเป็นซี่ไม้ยูคา แล้วก็มีตะแกรง พลาสติกนะ ตะแกรงพลาสติก ม้วนพลาสติกนี่เอง แต่นี่เป็นตะแกรงเหล็กเคลือบสีเขียว แบบนี้ดีมากเลย หลังคาก็ไม่สูงมาก แต่พื้นโรงเรือนเนี่ยมีผลมาก มีผลต่ออัตราการตายเลยล่ะ เพราะว่าพื้นดินเป็นแหล่งรวมของพยาธิของปรสิตของเชื้อโรคต่างๆ ต้องดูแลเอาใจใส่มากกว่า ถ้าอนุบาลในคอกยกพื้นแบบนี้ก็ work มากเลย เห็นไหม ลูกเป็ดเดินกระจายตัวกันดี กินอาหารดี แล้วก็นอนหลับดี สังเกตสีขนจะไม่เปื้อนขี้ เพราะเวลาขี้ ร่วงไปข้างล่างไม่สะสมในคอก แบบนี้ดีมากเลย ไม่ต้องโรยแกบอะไรให้วุ่นวาย ในนี้มีอยู่ 1,000 ตัว สวัสดีครับพี่ อุดร ลูกเป็ดเพศเมีย ราคาตัวละ 35 บาทครับ คุณแนนซี่ เพศเมีย 35 บาทครับ ราคานี้ส่งให้ด้วยนะครับ ส่งทุกจังหวัดครับ เมื่อวานซืนก็มีไปโพนพิสัยครับ วันนี้มีไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และมีไปนครพนมครับ นครพนมไปอำเภอนาแกครับ เดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องให้ดูครับ นะ ป้องกันได้หลายอย่างครับ ป้องกันนกพิราบ ป้องกัน นก ที่จะมากินเป็ด อีกา เหยี่ยว งูก็เข้าไม่ได้ครับ คอกที่กั้นแบบนี้ สวัสดีคุณนิรพรครับ ลูกเป็ดไข่ เพศเมียแท้ครับ ราคาตัว 35 บาทเหมือนเดิม ส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยครับ